กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาไปชมสวนที่เคยปลูก มะม่วงแล้วก็ไม้ป่าไว้นะครับ อันนี้ระหว่างทางเนาะ ฝากกด ติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ ด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่นะครับ อันนี้ก็คือคันนาทองคำนะครับ ซึ่ง เพิ่งมาเริ่มทำปีนี้เนาะ ส่วนอันนี้นา นาเพื่อนบ้านเนาะ <laughs> คนละฝั่งกัน ก็กำลังเดินทางไปนะครับ ส่วนที่ที่ผมปลูกไว้ก็ท้ายสวนเลย เสื้อส้มนั้นเป็นน้องน้องแฟนนะครับ น่าจะ ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> เราเดินต่อดีกว่า ก็ มันเหมือนไม่ไกลแต่ก็หอบเอาการนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยฟิตนะครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตามท่านเก่าด้วยนะครับ แล้วก็ขอเชิญผู้ติดตามท่านใหม่ด้วยนะครับ มาให้กำลังใจด้วยนะครับเนาะ ปิ้ง แป๊บเดียวเราก็เดินมาถึงแล้วนะครับ โอ้โห รกน่าดู อันนี้แก้วมังกรเรา <laughs> ไม่ได้ดูเลย ไม่ได้เข้ามาหลายเดือนเลย ไม่มีน้ำเข้ามาก็ไม่มีน้ำรด มะพร้าวยังอยู่ คลายังอยู่ โอ้ my god มีอะไรเหลืออีกบ้าง โอ้ เชอรี่ของเรา อุ้ยต้นใหญ่มากเลย สงสัยพรุ่งนี้ต้องมาสางหญ้าซะหน่อยแล้ว พรุ่งนี้หยุด โอ้โห อันนี้เห็นแล้วสะเทือนใจมากเลยอ่ะ อุตส่าห์ขนดินมาทำเป็น ไว้ปลูกทุเรียนนะครับ ในที่สุดก็ไม่รอด <laughs> ต้นมะม่วงเรา ก็ถือว่าอึดอยู่นะครับ ต้นมะม่วง เพราะไม่มีน้ำรดจริงๆครับ เดี๋ยวไปดูบ่อน้ำก่อนเนาะ กลับไปดูบ่อน้ำเรา บ่อน้ำเรา อุ้ม เสียวอะ โอ้ย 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 ไม่มันลึกจังอะ ไม่มีน้ำเลยอะครับ ก็ เนาะ อืม สรุปว่ามะม่วงอึด ครับ มะม่วงได้อยู่ นี่ต้นที่สองนะครับ ต้นที่สามก็ยังถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าที่เข้ามาดูเพราะว่าได้ฝนไป สามสี่ วัน เนาะ อ่า ต้นสักเรา โอ้โห สุดยอด โคตรอึดอ่ะ อันนี้พยุงนะครับ สักกับพยุง โอ้ย ก็ถือว่าอึดอยู่นะ สักกับพยุง แต่ที่เสียชีวิตไปนี่ก็ อันนี้ยังรอดอยู่ไหม ต้นนี้ อ้าว ต้นนี้ประดู่นะครับ ประดู่แดงนะครับ ปลูกไว้เล่นๆครับ โซนนี้โซนไม้ป่าต้นสักอีกต้นหนึ่ง แต่ มะฮอกกานีไม่เหลือสักต้นเลย ทุกที่เขาอึดอยู่นะ เดี๋ยวต้องมาสางดูดี สางป่าดูดี มะฮอกกานีโอ้โหไม่เหลือเลยอ่ะ อืม เสียดายอ่ะ ไม่ค่อยว่างเข้ามาด้วยแล้วมาก็ไม่มีน้ำรดด้วยครับ ก็เลยแบกมาก็ไกลเนาะ อายุก็เฒ่าแล้วเนาะ อันนี้ก็พยุงอีกต้นนึงที่รอดครับ ถือว่าอึดอยู่ พยุงปลูกไว้ เฮ้ย อืม มันอึดบางต้นครับ ต้นนี้ไม่รอด โอ้โห ไอ้ที่ไม่ปลูกนี่งามงามจังเนี่ย ขี้เหล็กเนี่ย งามงามจัง สุดยอด โคตรอึดอะ เดี๋ยวเราเดินต่อไปดูในสวนที่ปลูก นี่ก็รอดนะครับ อืม อ่านี่ไม่ปลูกเนี่ยขึ้นดีจังสะดงสะเดาเนี่ย โอ้โห นี่ก็ต้นมะม่วงนะครับ อืม ทำไมเหลือน้อยจังอ่ะ แสดงว่าต้นที่เหลืออยู่เขาคงเป็นต้นที่แข็งแรงที่สุด จะได้ฝนไป สามสี่ วัน ต้นนี้ก็ไปแล้ว ห้า โอ้ เหลือกี่ต้นเองเนี่ย ตายแล้วฉัน แต่ต้นที่เหลือก็ต้นใหญ่นะครับ แต่ฝั่งเนี้ยหมดเลยขอข้าม โอ้โห มีแต่น้ำนะ ลุยน้ำไปเลย มีคนลุยไฟนี่คนลุยน้ำครับ ไม่เป็นไร ใส่ขาสั้นด้วยเรารองเท้าแตะสบายสบาย แนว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  นี่อีกต้นหนึ่งครับ ที่รอด อืม โอเค ก็ยังดีที่ท่านเหลือ ท่านคือผู้แข็งแกร่งที่สุด เดี๋ยวเราจะปุ๋ยมาใส่ แล้วก็พรุ่งนี้จะมาตัดหญ้าให้ท่าน แล้วก็มา สางให้ท่านหน่อยเนาะ มีฝนนะ มีน้ำแล้ว อืม ไปดูบ่อ กันดีกว่า นี่ก็บอกได้สามวันถือว่าตกแรงน้ำขึ้นมาเยอะนะครับ ตอนแรกนี่ ลงครับ ลงไปเลยครับ ลงไปเล่นเลยครับ ไม่มีน้ำเลยนะครับ มันจะหญ้านี่ขึ้น อ่ะฝนเริ่มรินแล้ว ถือว่าน้ำได้เยอะอยู่นะครับ เย่ จะได้มีน้ำแล้ว แต่ลงไปตักก็ลึกอยู่นะครับ ท่านผู้ชม ท่านลองสังเกตลองมองดู ไปต่อไปต่อไปดูฝั่งนี้กัน โอ้ย นี่ก็รกเหลือเกิน อืม เสียวงูด้วยนะเนี่ย เอา อืม ไอที่ไม่ตั้งใจปลูกเนี่ยขึ้นดีจัง ขึ้นเป็นแถวเลยนะครับ เพราะแต่ก่อนตรงเนี้ยเป็นเวิร์กเนี่ยเลี้ยงปลาครับ แล้วก็ต้นดอกของต้นยูคา มันตกมาทีนี้น้ำก็พัดเข้าตลิ่ง เข้าชายฝั่ง มันก็เลยเหมือนขึ้นเองเป็นแถวเนี้ยตรงหู ยิ่งกว่าเอาเชือกมาขึงอีกครับ อืม รูอะไรข้ามแล้วเนี่ย จึ๊บ อ่า โอเค มีน้ำแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาจัดการดีกว่า ท่านผู้ชมท่านใดมีปัญหาเหมือนผมก็ฝากคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อ๋อ หน่อกล้วยปลาหลอมปลาแหลม นี่ก็เชอร์รี่ก็อึดนะ ต้นที่สองปลูกไว้สองต้น รอดสองต้นเลย เชอร์รี่ ใหญ่ด้วย เนี่ยครับ อือหือ แต่ที่ไม่ตั้งใจปลูกนี่ โอ้โห ใหญ่กว่าเยอะ ยูคลา โอเค ขายได้เหมือนกัน ไม่เป็นไร นี่ โอ้โห เป็นแถวแนวสวยมะพร้าวเหลือ อือหือ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่นะครับ อันนี้ก็ยูคาเนี่ยครับ ขึ้นค่อนข้างเป็นแถวเลยครับ สับปะรดครับ หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สภาพมันจะรอดไหมเนี่ย แต่มันก็รอดนะครับ แต่มันก็ดูอันเนี้ย มัน หรือมันจะตายแล้ว <laughs> ก็ไม่รู้ ใครรู้ก็ ฝากใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ข้อความใต้คอมเมนต์ นี่เป็นพุทรานะครับ พุทรา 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 พุทราอะไรอะ ไม่แน่ใจว่านมสดหรือไม่สด ไม่แน่ใจอะตอนเอามา สับปะรดอีกแล้ว แนวแนว เออ สับปะรด อืมหืมหืมเหมือนเหยียบอะไร เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย มันเห็ดหรือเปล่า อะไรอ่ะ ไม่เหมือนเห็ดเลย อันนี้เนี่ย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  ฮะ ท่านผู้ชม ใครรู้โปรดทราบด้วย ใช่เห็ดอะไรเขาเรียกเห็ดขอน เห็ดโคน เห็ดอะไรเขาหรือเปล่า ได้มาเก็บ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าดมมาถึงณตอนนี้นะครับ กลับบ้านดีกว่า เรารู้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างพรุ่งนี้ ตัดหญ้า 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 แล้วก็ตัดหญ้า หึ หึเหมือนเห็นอะไร เฮ้ย ติ๊กตอก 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 เฮ้ย มันเห็ดอ่ะ เหมือนเห็ดเลยอะครับ ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ เหมือนมันแก้ว เฮ้ย ใช่ป่ะ มันแก้วเหรอ บ้านะ เฮ้ย แปลกว่ะ มันแก้วเรามีอยู่ตรงนี้ ใครมาปลูก ไม่มี โอเค ก็มาถึงตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านอีกแล้วนะครับ เราพามาดูท้องฟ้า สามร้อยหกสิบ องศา ที่บ้านผมนะครับ ณ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ตืดตืดตืดนี่ต้นยางนาต้นใหญ่ของเราไม่ไม่ขายไม่ตัด เอาไว้ดูให้ลูกหลานดูครับ มีนกกระแตแต้แวดด้วยครับ ไปครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมและชมตรงนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ